แล้วก็มามีดีปอยจักต่อครับ ออกาเมื่อเหลือก็มามีดีโหน้ำฮู้กันนะ
อ๋อค่ะเหมอสูงพี่น้องเขาทั้งเสียงค่ะยินหลีฮับตอนสักผาดดินกึกปื้นเสายาหันตามหิงตาวัดจักโตเวงเมืองนายอยู่ค่ะอ๋อ อ๋อค่ะเหมอสูงค่ะเมื่อได้ก่อข้าวคือหันเมืองนายเตือนพี่น้องเขามาเลยด้วย ปล่อยเหลือนหกมนปล่อยย้อนน้ำย้อนผลตีเวียงเมืองนายในค่ะนะเมืองไต้ปอดจานในค่ะปางปล่อยเหลือนหกมนปางปล่อยย้อนน้ำย้อนผลเอาค่ะในเฮ็ดมาเจมือปานเจ้าฟ้าเอาค่ะนั่นนะต่อมาเร็วก็ตึกสิบเฮ็ดอยู่กูปีปีนะคะอ๋อค่ะในแต่ก็เป็นมือพ้องอ่าพี่น้องค่ะมาหลู่มาไว้มานับย้ำเจ้าดีเจ้าตั้งเจ้าเฮยเจ้าลอยเจ้าวันเจ้ามือเฮาค่ะค่ะเนาะ
ออกาดีในเราเป็นปลังซุ้งซ้อมจะมาหิตานะครับนะ มีหลังนะครับ
อ๋อค่ะอองที่หมายหินอันได้ได้เป็นปลังซุงซ้อมเจ้ายหันตามหิงตาเนี่ยค่ะอ๋ออ่อนกันยุ่มยำมาจังนั้นค่ะในก็อ่อนกันมาซ้อนนำปลาค่ะเนาะอ่อนกันมาดูมาไว้นะคะ
เมื่อเหลือก็มามีดีโหน้ำฮู้กันนะโหน้ำฮู้จักต่อนะครับ ที่ในในเป็นที่เป็นมาหลู่มาไว้เตียนเขาซ้อมซ้อมต่อได้ค่ะนะเตียนหอมก็ดีๆเพราะเตียนหอมได้ขับบอกไข่เมาย้อนเตียนหอมอ่ะ และเป็นเดมาเอาเงิน หลู่นั้นนำกันเนาะเงินรองนั้นนำจะไหนครับ เป็นตัวขาหมดอ่ะ ก้นนำหนาตั้งหลังอ่ะ นะครับ เอาครับ เอ่อย่อก็เดี๋ยวมีอันหลู่หลู่ซ้อมต่อกันเนาะหลู่ซ้อมต่อได้เพราะเป็นมือกูปอได้ก็เดี๋ยวตองเฮ็ดค่ะเนาะตั้งหมดค่ะเนาะเดี๋ยวตองเฮ็ดเสร็จแล้วลองนั้นนำ เพราะเป็นจังไหนมันเด่นยาสับว่าค่ะก็เมื่อเร็วใน เดี๋ยวมีอ่าเอาพ่อเฮ็ดจังไหนค่ะเนาะ นะครับเอาพ่อเฮ็ดจังไหนไหน พอเอาคาว่าได้ก็มันเดยาสับว่าค่ะเฮียงเด้อค่ะก็น้ำหูในไหน มันเป็นน้ำหูอันน้ำออกตาเสกันเนาะอย่างนั้นเพราะว่ายุกยากเข้ากันนำๆเนี่ยเฮาขาเด็กกำกำในล่างแหละมันได้อุดไปหูน้ำมาคานั่นเนาะอืมยก็อ่าในก่อนนะโอเคก่อนเขาก็เลยเลยเลยได้ทางสภาวะกันนะนะ เปิ้นยามหันก้นได้คลิปไว้เปิ้นด้วยคำหมดอะ
อ๋อค่ะเฮาคาตึกมีฟิงทุ่งเสตาก้อยกาปอมาด้วยจังไหนจึงไลว่าฟิงทุ่งเฮาคาในหายกว่าครึ่งนึงเฮาค่ะ อ๋อกาเฮาคาไข่ลูแบบเปิ้นๆไข่ลองนำเสลูในก็เลยอยู่ค่ะก้อยกาเฮาคาอย่าไปเอาถงอำนั้นพ่อจะได้ลองแต่มันเสลูค่ะนะอันนี้มันได้ยาสับเพราะว่าฟิงตึนเป็นเฮาคาในค่ะ ออค่ะในได้ก็เป็นฟิงทุ่งอันนึงในปองใจอยู่ค่ะเอาเงินลองนำเสลูค่ะเนาะก้อยกาป้อค่ะเอาเงินจะได้กอดหลูก้นตุกก้นยาเขาป้อไหนเฮาค่ะที่หันพอดีมันกำซือค่ะเนาะ
กวนก็ขึ้นได้ค่ะมันน่ะมีอ่านหัวเหงมันค่ะนะพี่น้องกดดีๆค่ะเป็นด้วยปลาค่ะนะมีปลาในกะเออนั่นนำก็มีปลา
อ๋อค่ะในเป็นหิมหอมสภาวะจอมน้ำฮูจากต่อค่ะเนาะน้ำอันใดที่เป็นน้ำฮูก้อยค่ะอำใจน้ำอำใจน้ำหองค่ะนะที่เป็นน้ำตึงไหลตึงนั้นมันออกมาจากไหนก็อ่าเป็นหนองกว่าค่ะเนาะ
มาเหลือมามีนับปล่อยหานะเหมือนนั้นปีนั้นบ่ขึ้นค่ะเขาอยู่ตรงไหนอ่ะ
เอาอยู่หน้า
อืมเอาสามมื้อนายค่ะนะสามมื้อนายค่ะหนูกูก็ค่ะ
เดี๋ยว
มามาอย่างครับก็
ค่ะมาขายกบค่ะ
มาไข่กูกูบันตีไว้ยังไงค่ะนั่น
อ๋ออันนี้ได้หนึ่งหมื่นก็ค่ะรวมพอ
น้องกับฮัตตื้อน่ะ
โอ้
รวมแหลมดีค่ะเนาะ
หนึ่งหมื่นกันเนาะ
อ๋อค่ะใส่ไข่
ฮะน่าจะเป็นกราบค่ะ
มาค่ะมาค่ะหนึ่งหมื่นค่ะหนึ่ง
กูกลับ
กราบก็
หมื่น
เอากลับอย่างเฮ็ดค่ะ
อ่ากลับไม่ปกแล้วดอกไม่
กลับไม่ปลุกอ๋อ
อ่า
ให้ปันจ้าบาอาเต้
ครับ
เป็นไหว้บรรชาอะไรนะกราบค่ะกราบค่ะ
หอยโลน่ะทางที่แจ้งไหน
อ๋อครับ
นะคะป้อเมื่อป้อก็นั่งเมืองค่ะแต่ก็มันเตตื้อกะเฮ็ดสวนเฮ็ดนาตันดาคนคนใต้ค่ะเขา
อ๋อครับ
เล่นวัวเล่นควายก็ได้
เร็วเล่นควายก็เลยเนาะอ๋อครับพอตื้ออยู่หลายน้ำเลยฮะ
ป้อตื้ออยู่หลายดับเลยฮะ
อ๋อ
ป้อตื้ออยู่หลายบรรดาคนย่อม
สามเมืองนายค่ะนะ
ได้ข่าวปะสายตา
นี่เป็นมือพ่อพี่น้องค่ะมากินข้าวนี่ครับมากินข้าวน้ำไปกันเนาะก็ก็ถ่อมตลาดแก็บมาค่ะ
For the Vesak Day, we send to the music each other, and then we send the some gifts.
อ๋อค่ะก็ก็ถ่อมตลามาค่ะเนาะถ่อมแก็บไว้ค่ะถ่อมตั้งวันเลยค่ะเพราะมันตลาดเขาตายก็ก็มีสดตะปานมาค่ะเป็นเด็กไข่นอนนะนั่นก็จะเป็นที่กลางปังอะนะกลางปังเปิ้นผูกไว้ต้นแปลกค่ะตั้งหลังนะเพราะต้นแปลกเยี่ยมมาได้ก็ที่ทางนี้ได้ค่ะเมื่อเหลือก็ปืนก็อ่อนกันหลีก็คือลือให้ลือใจค่ะนะครับเขาก็ด้วยปืนให้กองให้มองกันกันนะให้กองให้มองให้เสียงค่ะ ဢေႃႈၶႃႈ ဢေႃႈၶႃႈ ႁဵတ်းပွႆးတႄႉ ဢမ်ႇယၢပ်ႇငၢႆႈၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးမီးငိုၼ်းၵေႃႈႁဵတ်းလႆႈၶႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ၵူၺ်းၵႃႈ ၽွၼ်း ၽွၼ်းႁၢႆႉမၼ်းၼမ်ၼႆၶႃႈ။ ဢေႃႈ လူဝ်ႇပေႉၸႂ်ၶႃႈ။ ယုၵ်ႉယၢၵ်ႈလၢႆ တဵမ်မႃးၶႃႈၼႃႈ။ ဢိူဝ်ႈ မိူဝ်ႈပီဢွၼ်ႇၸိူဝ်းၼၼ်ႉတႄႉၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈတေဢဝ်ပုၼ်ႈၽွၼ်းဝႆႉၽၢႆႇၵဵပ်းယုၵ်ႉယၢၵ်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ပီၼႆႉတႄႉၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈဢမ်ႇလႆႈဢဝ်ပုၼ်ႈၽွၼ်းယဝ်ႉ ယွၼ်ႉၼၼ်လႄႈ ဢိူဝ်ႈ ၵေႃႈဢမ်ႇလႆႈၸွႆႈတဵမ်တီႈၶႃႈ။ ၸွႆႈၵဵပ်းၵမ်ႈၽွင်ႈ တၢင်းၼႆႉၵေႃႈတဵမ်ၶႃႈၼေႃႈ။ မီးတီႈပိူၼ်ႈႁႆႇၵွင်ဝွင်ႈၶႃႈ။ ႁႆႇၵွင်ဝွင်ႈ ၵႃႈ ၵႃႈလၢႆးၶႃႈ။
အာယောဂကောမင်းနဲ့ဝမင်းကိုဆုတ်ဆတ်နဲ့မပေါ်လဲခိုင်တော့တိုင်းနဲ့တိုက်ကောမပွိုင်းအစနေစိတ်ညစ်တာနဲ့
ဢေႃႈၶႃႈ မႃးလူမႃးမီးၼႂ်းႁူမ်ႈမႆႉၶႃႈၼႃႈ။ မႃးမီးတႂ်ႈႁူမ်ႈမႆႉၶႃႈ။ တႂ်ႈႁူမ်ႈမႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်တီႈလိုဝ်ႈၵတ်းယဵၼ်ၸႂ်တႄႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ လိုဝ်ႈၵတ်းယဵၼ်ၸႂ်ၼႆႉၵေႃႈ ယုၵ်ႉယၢၵ်ႈၵေႃႈ ယုၵ်ႉယၢၵ်ႈၵေႃႈ ပေႉၸႂ် ပေႉမၢပ်ႈမႃး ၼႃႈၶႃႈ။ ဢူဝ်ႇၶေႇ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၵေႃႈ สิบเอ็ดโมงครึ่งၶႃႈၼႃႈ။ สิบเอ็ดโมงครึ่งၼႆႉၵေႃႈ ပိူၼ်ႈၵေႃႈဢွၼ်ၵၼ်မႆႈၵေႃႈမႃးလႄႇ ဢဝ်မႃးလိုဝ်ႈ ဢိူဝ်ႈ မႃးၼင်ႈ မႃးၼွၼ်း တႂ်ႈႁူမ်ႈမႆႉႁူမ်ႈတွၵ်ႇၶႃႈၼေႃႈ။ ၸင်ႇဝႃႈ လုၵ်ႈဢွၼ်ႇ ၵူၼ်းၵႄႇ ၵူၼ်းထဝ်ႈ ၵူၼ်းၶဝ်ႈ ၵမ်ႈၽွင်ႈၵေႃႈ မႃးၼင်ႈႁိမ်းၵၼ်ၵေႃႈ ဢုပ်ႇၵၼ်ၼၼ်ႉ ဢၼ်ၼႆႉ ယဝ်ႉၵေႃႈ ပိူၼ်ႈၵေႃႈထၢင်ႇဝႃႈ ၶႃႈယွင်ႈၶႃႈၼႃႈ မႃးပွင်ႇဢုမ်ႈ ၼႃႈၶႃႈ ၼႃႈၶႃႈ။ ဢိူမ်ႈ ဢၼ်ၵဵဝ်ႇဢီးတႄႉၵေႃႈ ယုၵ်ႉယၢၵ်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ယုၵ်ႉယၢၵ်ႈၼႆႉ ဝၢႆးပွႆးလႆႈၵဵပ်းပေႉၸႂ်ၶႃႈ။ မႃးလူ တေႃႇတူၺ်းပိူၼ်ႈၸုတ်ႇၼူၾႆးၼႆႉၶႃႈၼႃႈ။ လႅတ်ႇၵေႃႈမႆႈပေႉၸႂ်ၶႃႈ တေလႆႈပႆဢွၵ်ႇၶႃႈၼႃႈ။ ဢူဝ်ႇၶေႇ မႃးလူၵေႃႈ မႃးမီးတၢင်းၼွၵ်ႈပႃးၶႃႈၼႃႈ။ မႃးမီးတၢင်း သဵၼ်ႈတၢင်းဢွၵ်ႇမိူဝ်းၶႃႈ။ သဵၼ်ႈတၢင်းဢွၵ်ႇမိူဝ်းၼႆႉၶႃႈၼႃႈ။ ၵမ်ႈၽွင်ႈၵေႃႈမိူဝ်းၵၼ်ၼေႃႈၶႃႈ။ ၵႃးၵပ်းၶႃႈၼႃႈ ၵႃးၶမ် ပေႃးဝႃႈၵေႃႈ ၵႂႃႇပၢင်ၵုမ် ၵႂႃႇၸွႆႈၵၢၼ်ဝၢၼ်ႈၵၢၼ်မိူင်းၼႆႉ ၵႃႈဢမ်ႇၵပ်းပေႃးၶႃႈ ၼႂ်းမိူင်းတႆးၼႆႉ။ ပေႃးႁဵတ်းပွႆးလႆႈ ၵႃႈၵပ်းၵမ်းလဵဝ်ၶႃႈ။ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၵေႃႈ မႃးထိုင်တီႈပိူၼ်ႈၸုတ်ႇၼူၾႆးယဝ်ႉၶႃႈၼႃႈ။
ဢေႃႈၶႃႈ ၼႆႉတႄႉပဵၼ်မိူဝ်ႈၽွင်းႁႃႁႅၼ်းတႃႇတေၸုတ်ႇၼူၾႆးၶႃႈၼေႃႈ။ တိုၵ်ႉဢဝ်ၶိုၼ်ႈတၢင်ႇၵၢင်ႉမၼ်းၼႆၶႃႈ။ လႄႈၵမ်ႈၽွင်ႈၵေႃႈ ဢွၼ်ၵၼ်ၵႃႈလၢႆးၶႃႈၼေႃႈ။ ဢွၼ်ၵႃႈလၢႆးသေလႄႈ ဢႃႇ ႁူမ်ၸူမ်းၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ႁႂ်ႈၵွင်ႁႂ်ႈမေႃးႁႂ်ႈသႅင်ၸိူင်ႉၼႆၶႃႈ။
อ๋อค่ะเมื่อเหลือก็มามีดีมามีดีเป็นจุดหนูไฟกันเนาะเมื่อเหลือก็เด็ดตุดโอ้ยอันตาสุดนะครับพอนะเขาเปิดด้วยจอมกันค่ะนะเมื่อเหลือให้กองให้มองว่าเสียงของบ่ยินหลีอ๋อค่ะเมื่อกี้ก็ตุดกว่ายาโอ้ยเนาะค่ะเนาะตุดกว่าขึ้นสูงได้ครับพี่ก็ก้อยกับตันหันเมืองโตค่ะตันหันที่ตรงก็มาเปิดด้วยเมืองโตหลีๆค่ะนะ
ในแต่ก็เป็นมือป้องก้นเฮ็ดหนูไฟเอาเขาค่ะเนาะตึกหางแฮนตาเตขึ้นจุดแทงเลยค่ะนั่นก็เป็นฟิงทุ่งเอาค่ะอันนึงค่ะเนาะอ่าเฮ็ดเอากล้วยดังหมดค่ะนะเอาเครื่องไม้เครื่องมือเสเฮ็ดค่ะแล้วก็เอายามสภาวะอันใดมาเนเถื่อนกันนะทำจังได๋ค่ะนะอ๋อค่ะลูกมือไกลนั่นดีเสหลายเด้ค่ะนะอำตันขึ้นเสก็แตกแปดไกลแต้มมันค่ะนะอ๋อค่ะในได้อย่าทางพิษค่ะนะอำเจอวัดยาลำค่ะนะเป็นก้นเฮ็ดหนูไฟเอาเขาขึ้นมาแถมยามมันเลยค่ะแต่ได้จุดแทงค่ะ
อ๋อค่ะเอ่อเปิดด้วยเป็นจุดหนูไฟกันเนาะเมื่อกี้ที่ขึ้นก่อนนึกรู้ไว้ค่ะแทงลูกนึงกำแตกไปกันเนาะแล้วก็มาเร็วคือสองลูกค่ะอันไปอันไปจุดแรกกันนะไฟไปจับค่ะจอดอะไรยินเสียงครับหมอจังไกไม่ลัดไหนขึ้นน่ะมาเร็วก็ตึกเปิดด้วยทางค่ะพอกำในแลไปขึ้นก็ขาได้กว่ากินข้าวก็ว่าต้องไม่เข้านะค่ะกว่าตัวเป็นจุดหนูไฟมากกันเนาะมาขึ้นนะปอยขั้นไปว่ามันขึ้นนี่ปอครับพอหนูไฟขึ้นเอาเนี่ยได้เปิ้นเดือนกันมาตกสู้นะปอยค่ะเนาะมาตกสู้กำเจตนาพระเคลูของลูกตั้งกินตั้งย่ำให้เงินต้องเห็นบาค่ะนะแต่ให้กองให้มองให้แลอ่อนกันตกสู้ค่ะพอเขาขึ้นนะปอยค่ะ
ในเป็นจุ่มอันตั้งสุดอันหนูไฟขึ้นนั่นค่ะนะเพราะว่าหนูไฟขึ้นไหนขึ้นเอามาเอาตกสู้ในปอยจังไหนเลยค่ะกำเจตนากำเปิ้นไข่ลู่จังไหนค่ะออค่ะในปอยเหลือนหกเอาค่ะในอ่ำก็มาได้ก้อยเจียมว่าพี่น้องเจ้าคืออันอยู่ในเวงเมืองในดังเสียงก็มาเข้าโฮมค่ะเนาะ
มาเลยก็มาแผวขึ้นดีดีเลียค่ะ สาวเมืองนาย นายพี่น้องกันเหรอฮะมาเฮ็ดอย่างน่ะ
มา
มากี่เจออ๋อกี่เจอแต่เนื้อสินฮะ นายพี่น้องกันเหรอฮะนาย
พี่น้องลัง
พี่น้องลังพี่น้องลายคา
อ๋อค่ะ
เป็นอะไรคุณไม่ลายคาดีเดียว
ผมคิดว่าป้าครับ
กูไม่รู้จักมึง
เชี่ย
อุ้ย อืมมาเดี๋ยวก็มาใจกันปลดขึ้นปลดขึ้นจอมเพียนให้ได้กันนะจอมได้ยินเสียงข้าอืม คึกตอน
คึกตอนจะได้ค่ะ
คึกตอนอะไรกันนะ
สาวเมืองนายค่ะ
สาวเมืองนายอ๋อ ว่าอะไรเป็นเล่านะ มาเดี๋ยวก็ปล่อยว่ากินอิ่มแล้วหลีกจ่อเก็บยาเขามา
ยักมัน
เก็บยักมันเขา ก็เก็บยักยักเขานะ เก็บตั้งหลายนายเป็นจมไปมอนเมืองไม้ครับ
นั่น
จนเก็บยักเขา คนคนฮิตปล่อยมือกำลินมาได้เลยเก็บยักกันหน่อยดังเมื่อ
ไปไม้ใส่มือเนาะ
ก็ไม้ใต้มือเก็บยักให้มือ อ้าว นี่ก็ นักเกี่ยวยักษ์
พังอยู่ นาย
อะไรลูกมาเมืองไทยครับ เมืองไทยเนี่ยก็เลยได้ใจลูกมาเหรียญดิน
เป็นนั่งคิดว่าป้าเหมือนกันเนาะ
โอ้น้องคิวเดียวป้านะ
สินค้าไหนว่ามันไม่สุกเลย
กำคิวเดียวป้าขาดตัวตาย
อ๋อค่ะตาปีในได้ก็เขาอ่อนพี่น้องเขาเหล่ไหลมองได้ก้อยค่ะก็ว่าเขามีก้นไถ่จอยค่ะเนาะปีมาก่อนจังไกไถ่ปันดีๆค่ะนะ ในได้ก็เป็นฟิงไงฟิงทั่วค่ะกูปีปีค่ะเนาะเฮ็ดอยู่กูปีปีนะคะอ่าพี่น้องต่างเมืองก็อ่อนกันมาเหล่เลยค่ะต่างปีก็ที่เฮ็ดให้มันเตอแคบเหนือในทางก่อนค่ะ อ๋อค่ะย้อนสู้ให้ ฝนลีค่ะเนาะปีไหนฝนลีและลินก็ลีให้ โคสนโคนาเฮาค่ะการฝึกซ้อมเฮาค่ะเลยอ่องก็ได้ลีค่ะเนาะย้อนสู้จังไหนอยู่ค่ะ อ๋อค่ะกันเมื่อสุดเฮาค่ะขย้อนสู้ถึงให้พี่น้องแต้วค่ะกูดีๆและวันเมืองแต้วค่ะให้เลยลอดเขียนให้เลยเจียวกัดเย็นสิคำค่ะและขย้อนสู้ให้ตับซึกเฮาค่ะสองภายสองตั้งให้เจียวกึดตึกกันสิคำค่ะมือสูงตั้งเสียงค่ะ